สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันนะคะ ไม่ต้องสงสัยกันนะคะว่าทำไมเสียงแอดมินเป็นแบบนี้ เพราะว่าเป็นหวัดนั่นเองค่ะ ถึงจะเป็นแค่ไหนนะคะ ก็อยากจะมาแนะนำเกมมือถือให้เพื่อนๆได้เอาไปเล่นกัน ซึ่งเกมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ใช้เน็ตมาใหม่ สองพันยี่สิบสี่ ที่ต้องโหลดไว้ติดเครื่องนั่นเองค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่พร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลย เกมอันดับที่ หนึ่ง Drive Division จะเป็นเกมมือถือแนว Racing นะคะ ซึ่งให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ ความตื่นเต้นของการแข่งที่ดุเดือด มาพร้อมกับการ drift สุดเร้าใจ แล้วก็มีการปรับแต่งที่ไร้ขีดจำกัดนะคะ นอกจากนี้ตัวรถยนต์ก็ยังมีรุ่นให้เลือกใช้มากมายถึง สามสิบสอง คันกันเลย และแต่ละคันนั้นก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วย เกมนี้นะคะจะมีโหมดให้เราได้เลือกเล่นถึง สี่ โหมดด้วยกัน โหมดที่ หนึ่ง จะเป็นการโจมตีเวลาจุดตรวจ ก็คือแข่งกับเวลาในขณะที่เราก็ต้องรวบรวมจุดตรวจนะคะ เพื่อไปถึงเส้นชัย โหมดที่ สอง Drift Rush เป็นการรวบรวมคะแนน drift ภายในไม่กี่นาทีเพื่อคว้าอันดับ หนึ่ง สอง หรือว่า สาม นั่นเอง สาม ฝึก drift แบบเสียเงิน สี่ ท่องไปฟรีนะคะ ก็คือสามารถสำรวจแผนที่ได้ตามที่ต้องการ และต้องบอกเลยนะคะว่าเกมนี้มาพร้อมกับคุณภาพกราฟิกที่ระดับ High End นะ แล้วก็แบบ Unreal Engine ไฟว์ กันเลยค่ะ ใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ ต่อมากับตัวเกมที่ สอง Five Nights at Vanny หรือที่แฟนเกมอย่าง Five Nights at Freddy นะคะ ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี ที่จะมีชื่อในเกม พี ซี นะคะว่า Five Nights at Freddy Security Breach นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องในตัวเกมมือถือนะคะ จะเหมือนกับเกมบน พี ซี กันเลย โดยตัวเกมนั้นก็ได้บอกเล่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมของแฟรนไชส์ร้านขายพิซซ่าแห่งหนึ่งที่ผ่านเหตุการณ์สุดสะพรึงมาอย่างโชกโชน ซึ่งในผลงานนี้นะคะ ก็เป็นอีกครั้งที่ทางเจ้าของแบรนด์ได้พร้อมทุ่มเงินเปิดร้านใหม่ขึ้นอีกครั้งทว่าคราวนี้มันกลับไม่ใช่แค่เพียงร้านอาหารเล็กๆเหมือนแต่ก่อน เพราะพวกเขาคิดใหญ่ทำใหญ่ถึงขั้นสร้างเป็นศูนย์รวมความบันเทิงสำหรับเด็กนะคะครบวงจร ซึ่งเราจะได้สวมบทไปเล่นเป็นตัวละครเจ้าหนูเกลลี่นะคะ ที่บังเอิญหลงติดอยู่ภายในศูนย์การค้าแห่งนี้อย่างโดดเดี่ยว มีเพียงแค่หุ่นหมีอย่างเฟรดดี้ที่เป็นเพื่อนจักรกลที่จะคอยช่วยเหลือเขานะ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวอื่นๆนะคะ จะหาวิธีไล่ล่าเรา เราก็ต้องคอยเอาชีวิตรอดผ่านค่ำคืนที่โหดร้ายอันแสนยาวนานนี้ไปให้ได้ และร่วมกันแก้ปริศนาต่างๆ เพื่อเอาชีวิตรอด ซึ่งใครที่เป็นแฟนบนเกม พี ซี มาก่อนนะคะ ตอนนี้เขาก็มีให้เล่นบนมือถือแล้ว สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ สาม Aku si JURAGAN AYAM ชื่อก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ แต่เป็นเกมแนว Farming Simulation ที่เรานะคะจะได้สัมผัสประสบการณ์ในการจัดการธุรกิจเลี้ยงไก่ของเราเอง ก็เริ่มตั้งแต่การซื้อเมล็ดไก่ ผสมพันธุ์และก็รักษาการฟักไข่เพื่อเพิ่มฝูงและก็เพิ่มกำไรให้เราเอง และก็อย่าลืมเลือกตลาดที่ลงดีๆนะคะ เพื่อที่จะส่งสต็อกไก่ไปยังเมืองต่างๆนั่นเองค่ะ สิ่งที่แอดมินชอบในเกมนี้นะคะ ก็คือกราฟิกแล้วก็ตัวละครนะ มันจะมีความแบบเป็นตลกตลกนิดหน่อยนะคะ ตาก็จะมีความใหญ่มากๆ แล้วก็ตัวผอมๆนะคะ และที่สำคัญตัวเกมมีเนื้อเรื่องมาให้เราได้อ่านกันด้วยนะ ซึ่งหากใครที่ชอบเกมแนว Farming Simulation นะคะ แล้วก็ทำธุรกิจฟาร์มไก่ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกมต่อมากับเกมที่ สี่ Farm Sim สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเกมแนว Simulator นะคะ ที่ตัวเกมจะให้เราได้เปิดโลกในการขับรถแทรกเตอร์ หรือว่าการเก็บเกี่ยวโดยรถเกี่ยวข้าว รวมถึงรถประเภทต่างๆในฟาร์มมากมาย ที่บอกเลยว่าคนใจร้อนนะคะไม่น่าจะเล่นได้ เพราะว่ากว่าที่จะมาขับ กว่าจะเลี้ยว แล้วก็กว่าจะชำนาญนะคะ ต้องใช้ความฝึกฝน และก็อดทนระยะหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ แต่แอดเชื่อว่าใครที่ดาวน์โหลดไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่าเล่นนานๆก็อาจจะชำนาญได้นอกจากนี้ทางด้านตัวเกมนะคะจะมีระบบสภาพอากาศ มีทั้งกลางวันกลางคืน รวมถึงระบบฟาร์มสัตว์เลี้ยงให้เราได้บริหารจัดการอีกด้วยนะ ในส่วนของพืชนะคะ ก็จะมีให้เราได้ปลูกข้าวสาลีข้าวโพดข้าวโอ๊ตทานตะวัน และก้อนอื่นมากมาย ถ้าชอบเกมแนวฟาร์มนะคะ ดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ อันดับที่ ห้า Russian Village Life เป็นเกมแนวจำลองสถานการณ์อีกเช่นเดียวกัน ก็คือในเกมนี้นะคะ เราต้องอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เราต้องคอยทำงานประกอบรถ หาเงินให้กับตัวเอง ซื้ออาหารน้ำ และก็ดื่มด่ำไปกับชีวิต ซึ่งในตัวเกมก็จะมีงานให้เราได้เลือกได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินจากการซื้อน้ำมันนะคะ และก็รถยนต์ใหม่ๆ และที่สำคัญตัวเกมนี้ก็จะเป็นแบบ Open World เราก็สามารถที่จะสำรวจแผนที่ภายในเมืองได้ ซึ่งก็จะมีอิสระให้เราได้ทำอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการหางาน หาน้ำหาของกินนะคะ มาประทังชีวิต ระบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกมที่ หก Market Simulator สองพันยี่สิบสี่ เกมนี้ก็จะให้เราได้จำลองการบริหารตลาดที่สมจริง ที่เพื่อสามารถสร้างและก็ดำเนินตลาดของเราเองได้ โดยที่เราจะได้เริ่มต้นการเป็นพนักงานขายของนะคะ ไม่เพียงแค่การจัดการกับเคาน์เตอร์เงินสดเท่านั้น แต่ยังต้องคอยเรียนรู้นะคะ และก็ลึกซึ้งในทุกด้านของการดำเนินตลาดอีกด้วย เมื่อเรามีลูกค้ามาซื้อของเราเรื่อยๆแล้วนะคะ ซึ่งก็อัปเกรดตลาดของเราได้โดยการซื้อชั้นวางของใหม่ ตู้แสดงสินค้า และตู้เก็บของ ด้วยเงินที่เราได้รับนะคะทำให้การเสนอสินค้าของเราหลากหลาย เพื่อดึงดูดลูกค้ามากขึ้น และก็เพิ่มรายได้ให้เรามากขึ้น นอกเหนือจากการจัดการตลาดแล้วนะคะ เพื่อนๆยังสามารถใช้รายได้ของเรา ซื้อของน่ารักน่ารักเพื่อตกแต่งร้าน แล้วก็เป็นมัสคอตของร้านนะคะ เพื่อที่จะเสริมสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและก็กับเรา แล้วก็เพิ่มเสน่ห์เฉพาะตัวให้กับตลาดของเราอีกด้วยค่ะ ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะ เกมต่อมาก็จะเป็นเกมแนว Simulator อีกเช่นเดียวกัน โดยจะมีชื่อว่า Retail Store Simulator เป็นเกมจำลองแห่งการจัดการร้านค้าอีกแล้วนะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้ทักษะของเราในการสร้างซูเปอร์มาร์เก็ตที่ดีที่สุดในเมือง เปิดมาตัวเกมนะคะ ก็ให้เราได้ต่อเติมชั้นวางด้วยมือของเราเอง ตกแต่งและก็ออกแบบร้านตามที่เราต้องการ เพื่อบริการลูกค้านะคะ และก็เพิ่มราคา ค้นหาสิ่งที่ลูกค้าต้องการ และก็เติมเต็มให้กับเขารูปแบบการเล่นก็จะเหมือนกับเกมก่อนหน้านี้เลยนะคะ ซึ่งเราสามารถจัดวางของนะคะ หรือว่าสินค้าต่างๆใน shelf ที่เราเลือกมา หรือเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการตกแต่งร้านให้สวยงามนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกัน ก็ใครที่ชอบเกมแนวจำลองแบบนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ ออฟไลน์ด้วยนะ เกมที่ แปด กับเกม Off-Road Car Driving Simulator ตัวเกมนี้เป็นเกมจำลองการขับรถยนต์ในโลกที่เปิดกว้าง ซึ่งเพื่อนๆนะคะต้องขับรถทุกประเภท มีตั้งแต่รถ เอส ยู วี นะคะไปจนถึงรถบัส รถบรรทุก และก็ยานพาหนะอื่นๆ รถทุกคันมีคุณสมบัติเฉพาะตัว เช่น ความเร็วต่างกัน ขนาดต่างกัน และก็อื่นๆค่ะ ก็จะเป็นเครื่องจำลองการขับรถนะคะ ที่พัฒนาขึ้นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมรถ และก็ต้องการทดสอบรถรุ่นต่างๆนะคะ ซึ่งในเกมมีหลายระดับที่สามารถปลดล็อกหลังจากที่เราทำสำเร็จแล้ว เพื่อให้เราได้สัมผัสบทต่อไปของเรื่องราว นอกจากนี้เรายังสามารถรับรถใหม่ได้ด้วยการสะสมทองและก็เพชร เพื่อนๆสามารถสร้างแผนที่และก็แชร์กับเพื่อนของเราได้ค่ะ เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์กันเลยนะคะ ใครที่สนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ The Wildest Car เป็นอีกหนึ่งตัวเกมจำลองการขับยานพาหนะรถยนต์นะคะ ซึ่งเราจะได้สัมผัสความตื่นเต้นแห่งอิสรภาพ และก็การผจญภัยหลังพวงมาลัยสำรวจโลกกว้าง พบกับตัวละครที่น่าสนใจ สัมผัสกับบรรยากาศถนนที่สมจริง รูปแบบการเล่นนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีความคล้ายกับเกม Russia Village Life ที่แอดมินแนะนำไปก่อนหน้านี้นะ แต่ตัวเกมนี้จะมีความสมจริงในการขับรถ จะมีตั้งแต่การบิดกุญแจนะคะ การใส่เกียร์ การหมุนพวงมาลัย แล้วก็การเหยียบคันเร่งค่ะ กราฟิกในตัวเกมนี้นะคะ ก็พอใช้ได้ หากใครที่สนใจสามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับตัวเกมสุดท้ายนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า After That Day เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะคะ ที่เราต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดท่ามกลางซากปรักหักพังของอารยธรรม โลกที่เรารู้ว่ามันจากไปแล้ว ถูกแทนที่ด้วยความเป็นจริงใหม่ที่โหดร้าย ภายในเกมนะคะ เพื่อความอยู่รอดเราก็ต้องคอยค้นหาทรัพยากร สร้างที่พักพิง แล้วก็ป้องกันศัตรูสร้างอาวุธต่างๆนะคะ คราฟของได้ด้วย ขึ้นชื่อว่าเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอด เราก็สามารถปล้นสะดม บุกหมู่บ้านเพื่อหาเสบียงทำลายต้นไม้และก็หิน เพื่อหาทรัพยากร และก็อัปเกรดอาวุธของเรานะคะ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่ท้าทาย ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ตัวเกมนี้ยังมาพร้อมกับการตกปลาและก็การล่าสัตว์เพื่อเอามาเลี้ยงตัวเอง กราฟิกก็จะเป็นสไตล์ polygon นะคะ แบบสบายตา ซึ่งบอกเลยใครที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอด เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยนะคะดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย จบกันไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหม ถ้าใครที่ชื่นชอบทั้ง สิบ อันดับนี้ แอดมินก็ได้ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้ว สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะก็ต้องขออภัยสำหรับเสียงด้วยอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝุ่นนะคะ ก็ดูแลตัวเองกันด้วย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ เราต้องขอตัวไปพักก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ